ภารกิจที่ เท่าไหร่อ่ะ6ช่วยแมนดี้นะครับไป เดินเรียงหน้ากันมาอย่างพร้อมเพรียงนะครับหมาน้อยทั้ง7นี่สวมเสื้อเรียบร้อย สวมเสื้อกันอย่างกับนักมายากล ไวซะเหลือเกิน ผมมาแล้วครับ รับฟังภารกิจครับผม ว่ามาเลยครับ เอา
Hi everyone, thanks for coming so fast.
สวัสดีทุกคน มากันไวมากเลยนะ
Mandy and her family were playing near the volcano in the jungle.
แมนดี้กับครอบครัวของเธอน่ะเล่นกันอยู่แถวแถวปล่องภูเขาไฟเพื่ออะไรล่ะลูกฮะ
But now the volcano has erupted and they're trapped by lava.
แต่ตอนเนี้ย ภูเขาไฟมันกำลังระเบิดและเขาก็เลยติดอยู่กับลาวา นะ
Save them from the lava as soon as possible.
ไปช่วยเขาจากลาวาให้ไวที่สุดเลย
Marshall's water cannons can help cool the burning rocks that you find along the way.
งานเนี้ ยมาเชลนะ
Use Rubble's Ultra Strength to help remove rock obstacles that block your path until you reach Mandy and her family.
และ อีกคน รับเบิล ต้องจัดการกับสิ่งที่กีดขวางแล้วก็ไปช่วยพวกเขาให้ได้เข้าใจไหม
All right, Paw Patrol is on a roll.
ถ้าพร้อมแล้วลุย เอาละครับภารกิจนี้เรามากับคู่ มันก็ไม่ได้เคยอยู่คู่กันนะแต่ว่า2ตัวนี้เราเคยเล่นมาแล้วนะครับ ทั้งดัมเมเชียนน้อยกับพิทบูตัวนี้ จริงๆเป็นพิทบูหรือเปล่านะ ไม่รู้สิ ผมก็เพิ่งจะรู้นะครับว่าเกมนี้มันทำมาจากแอนิเมชันสินะ การ์ตูนเด็ก ถึงว่าละแต่ละตัว character น่ารักจังเลย เอาแล้วน้องสกายก็มาด้วย
3, 2, 1,
บินไป
go!
สกายพาบินเองค่ะ ไม่ได้ดิต้องเสียงเล็กดิสกายพาบินเองค่ะ <coughs> อย่าเลย ขวา กลางซ้ายกลางขวา กลาง ซ้าย ขวา ระหว่างนี้ก็มีวิวแบบ island ข้างล่างให้ดูนะครับ วิวเกาะนู่นเกาะนี่เกาะนั่นสวยเชียแล้วระหว่างที่เราดูวิวเราก็จะลืมเก็บ ขนมหมาไปด้วย แย่จังนะ แค่นี้หลอกเราไม่ได้หรอก นะ เก็บนมหมานะคือหน้าที่หลักต่างหากแล้วใครเข้ามาชมวิวกันหืม เอาลืมว่ามันบินพุ่งได้นี่หว่าอาจ้ะหลบก่อนหลบสิ ปึ๊บ กลางซ้ายแล้วก็บิน กลางขวาบิน อ่ะเล็บเก็บตรงกลางปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยทันเนี่ยทันอยู่ทันอยู่ไหมทันอยู่ เรายังไม่เสียไปสักเม็ดนะครับ เรายังไม่เสียอาหารเม็ดไปสักเม็ดเดียว พุ่ง หือ มันดูเหมือนมันยากขึ้นกว่าคราวที่แล้วหรือเปล่า หรือคิดไปเอง หรือสติเรากำลังจะขาดผึง อืบ บินอ้าวเบรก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  อุ๊บ บางทีกดบินเร่งก็เสียวนะเสียวมันจะไม่หยุดให้ ไปซ้ายอึ๊บ กลาง ขวาอุ้ยเกือบ บินยาวๆอันนี้อย่าได้อยู่กลับมา ไปซ้ายต่อ ตกขวายังไวปืดซ้าย ซ้าย ปืดอันนี้โอ้ หลอกให้พุ่งไง อึ๊บอึ๊บโอเค โอ้โหเร็ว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 เสียวซะแล้ว กลางขวา กลาง จบยังยังอีกเหรอ เอ้ยเอ้ยซ้ายซ้าย โอ้ขวาขวาขวา ซ้าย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  ขวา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  ไปตรงกลางต่อครับ แล้วก็จบภารกิจด้วยขนมหมา250อันอีกเช่นเคย ครบ
Mission complete.
เฉียบ ไปต่อครับ accept ไป เรียบร้อยไปละ ภารกิจนี้มันชอบแทรกมาให้ก่อน เริ่มด่านสินะ
This seems like a safe area to land. You must make your way from here.
โอเค เจอที่ลงละ
Good luck.
จากตรงนี้ไปกันต่อและโชคดีล่ะ หมาอึ๊บเราต้องย้อนกลับก่อน ตามหลักเกมมันชอบซ่อนอะไรข้างหลังแต่เกมนี้มันไม่ใช่เกมที่ยากเย็นอะไรแบบนั้นนะฮะ เกมเล่นอย่างมีความ สุขภายในครอบครัว
Good job. Try to get as many pup treats as you can.
เพราะฉะนั้นมันคงไม่ทำอะไรที่โหดร้ายแบบนั้น อ้าวไปตามเก็บขนมหมาให้มากที่สุด
Pawsome!
นะ
You have a bag of pup treats. Each bag has 3 treats.
ครับ ครับอันแน่ มาเก็บอันนี้กันก่อน
Pawsome! You found the first badge.
เยี่ยมเลยได้ตราแรกมาแล้วนะ แล้วเราก็ย้อนกลับมาเก็บขนมหมาด้วยระหว่างทางที่เราเลยไป หมดไอ้ยัง เฮ้ยมีทางแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่คุ้นเลยวะ มีเหรอ ถ้าเราย้อนขนาดนี้มันไม่มีมันควรจะไม่มีป่ะครับ ไม่มีแหละไปต่อละ โดดขึ้นโดดขึ้น โดดขึ้น ขนมหมาของฉัน ขนมหมาของฉันอุ๊ยเราเจอกลุ่มลาวาเล็กๆเพราะฉะนั้นเราจะไปดับไฟ ดับไฟกันหน่อย อาชู โอ้ยังพ่นออกมาอีก อ้าวดับไฟกันหน่อยพื้นมันร้อน
Look out! The lava has heated the rocks a lot.
ระวังด้วยนะ
Help Marshall use his water cannon to cool the rock.
ไป ช่วยให้มาเชล
Aim at the hot spots on the rock to cool it faster.
ของเรา ดับความร้อนจากพื้นด้วยนะจากหินเหล่านี้ ซ้ายขวาบนล่างอ๋อสรุปก็คือซ้ายขวาบนล่างนั่นแหละ บนล่าง ซ้ายขวาบนล่างซ้ายขวาบนล่างซ้ายขวาบนล่างเอาละ ชา เรียบร้อยนะครับหิน ร้อนก็ไม่ร้อนอีกต่อไป
Good job!
แต่ว่าไปแล้วการทำอาหารด้วยหินร้อนเนี่ยมันก็อร่อยพิลึกนะแน่ ถามว่าเคยไหมไม่ แต่แบบใช้เตาดินทำหมูกระทะนี่มันอร่อยจริงนะครับ นี่อยากจะบอกเลย
Rubble!
ไปเคลียร์ทางด้วย เพื่อให้ปลอดภัยในการเดินทางนะจ๊ะ เก็บนมหมาต่อเก็บนมหมาต่อ ฮึบฮึบจากนี้ก็โดดเอ้า จากนี้ก็โดด เฮ้ยตรงนี้มันมีอะไร โอ้ ลิฟต์ ซะงั้นโอ้โอเรา เจอทาง
Wow, that large hot rock will not make things easy.
กั้น
You need Marshall's water cannon.
หินก้อน นี้มันต้องไม่ง่ายแน่เลยเราต้องจัดการ ด้วยรับเบิลแปลงร่างยังไงเล่า อะตุง ซ้ายสี่เหลี่ยม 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 อ๋อกดรัวๆเหรอ ลืม ไม่ได้เล่นตัวนี้นาน โอ้โหยกได้เลยเหรอ โอ้สมกับเป็นพิทบูแข็งแกร่งจริงๆโอ้โหยกแล้วปาทิ้งเลยเหรอ เถื่อนจริงๆหมาตัวนี้เก่งจริงๆนะฮะ ความแข็งแกร่งไม่เป็นรองใครจริงๆ ไปเก็บนมหมากับตรา สัญลักษณ์ต่อ
Great job! Just one more badge to find.
เหลือแค่อันเดียวแล้วนะ โอเคทางลัดนั้นไม่มีขนมหมาเราก็ไม่ไปดิฮะ ไป ทำลายหินที่ขวางทางกันหน่อย ทางโล่งๆเราจะได้หนีสะดวกนะฮะ จะได้ไม่บาดเจ็บระหว่างการช่วยเหลือ นั่นเอง และ
We need Marshall for this mission.
ดับไฟกันหน่อย บุ๋งอ้าวเก็บหนมหมาเพิ่ม
Amazing! You're doing great!
เก็บหนมหมาเพิ่มแบบนี้ ระหว่างนี้ก็วิ่งไปเก็บหนมหมาก่อนแล้วย้อนกลับไป กันหน่อยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย นี่เป็นไง ฮึบ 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 โอเค แล้วก็ลงไปเก็บหนมหมา เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด ต่อไป
Rubble. We need rubble for this rescue.
เราต้องการ นายรับเบิล ไป อะบุบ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 เจาะหินกันต่อ ปึ๊บ เก็บหนมก่อนเก็บหนมก่อน เก็บหนมก่อน เก็บหนมก่อนเฮ้ยปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งจากไหนโอ้โหนี่ไงเรา
Amazing! You found all the badges.
เยี่ยมมาก เจอตราครบหมดแล้วนะ
We need Marshall for this mission.
มา เชลมาดับไฟหน่อยลูก มาเชลอยู่ไหนเนี่ย
Marshall!
<laughs> ไม่มาสักที อ้าวพ่นน้ำ บุ้ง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  เรียบร้อย เคลียร์ทางได้อย่างสวยงามครับตอนนี้ ต่อไปก็เก็บหนมหมาให้มากที่สุด จะให้ดีก็คือให้ครบเลยนั่นเอง และลัมโบ้
Rubble!
หน้าที่นายแล้ว งืด เอาเดี๋ยวนะ ทำไมเป็นหน้าที่เจ้าหนูเนี่ยแปลงร่าง
Careful! This waterfall is blocking the way.
ระวังด้วยนะ
Stop the lava! Nothing can get in your way.
ลาวาน้ำตกนี่มันอันตรายมากเลยนะไปหยุดมันซะ
My
หยุดยังไงทำท่าอึ้งซะด้วย เอามันจะเป็นใครไปได้ล่ะครับนอกจากน้องลาบราดอร์ของเรานั่นเอง โอ้โหมาด้วยกับไซบีเรียนฮัสกี้น้องเอเวอเรสต์ของเรานะครับ ไปเลยซูมาไปเลยเอเวอเรสต์ ฉันเลือกนายโหไม่ใช่โปเกมอน
Let's go, mighty pups!
ไปเลยเจ้าหมาจอมพลังทั้งหลาย อะดุดดุดดู และเราก็มาจากอีกทางหนึ่ง เรื่องตัดฉากมาที่อีกทางหนึ่งพร้อมกับหมาน้อยสองตัว ที่เราคุ้นเคยกันดี อึ๊บมาเอเวอเรสต์จ๋าเอเวอเรสต์จ๋าเก็บให้หมดจ้ะ เก็บให้หมดจ้ะเอ้ยหมดยังวะ เดินหน่อยอีกนิดนึงโอเคหมดละเราค่อนข้างมั่นใจว่ามันหมดละ เราไม่น่าจะพลาดละ จากนั้นเราก็ไปกันต่อ ไปกันต่อเลยตรงนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเลี้ยวนิดนึง อึ๊บโอ้ยโดน <laughs> ซูมาเหยียบหัว โอเค แปะแปะ แปะ อันแน่เสียงแบบนี้มันเป็นยังไงสิ โอ้โหเพียบโอ้ยโดดไม่ขึ้น โดดถึง โอเค เคลียร์ด้านบนหมดแล้วเราก็ไปเคลียร์ข้างล่างต่อ นี่ไงดูสิโอ้ถ้ามีอีกจอยหนึ่งนะ เล่นกันสองคนนะ มันจะเป็นการทำภารกิจร่วมกันที่เพลินมากเลย คนหนึงเก็บบนคนหนึงเก็บล่าง แป๊บเดียวจบภารกิจ โอเค เมื่อกี้เหมือนจะมีทางด้านซ้ายให้แวะเวียนได้ ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่เราต้องแอบเข้าไปดูหน่อยเนี่ยเผื่อมันแน่แน่มันซ่อนตลอดแหละ แบบนี้ ปึ๊บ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 โอเคครบถ้วน ซ้ายขวา
Wow! You almost have all the pup treats!
ว้า ว ได้เกือบหมดแล้วนะเนี่ย จริงปะครับ งั้นเราก็เก็บให้หมด เก็บให้หมดพยายามมาเก็บให้หมดกันนะครับ พยายามเก็บให้หมดทุกอัน เพื่อให้น้องหมาอิ่มหนำสำราญ ปึ๊บ ครบไหม เก็บซ้ายเก็บขวาเก็บหน้าเก็บหลังเก็บพร้อมๆกันปากกระเป้ายิงอ้าว โอ้ย อึ๊บมา เก็บย้อนกันหน่อย ปั๊บปั๊บครบยังครบยัง เฮ้ยยังมีอีกเหรอโอ้มัน ซ่อนได้เหนือชั้นจริงๆ ปึ๊บ โอเค ดูเหมือนจะครบแล้วหรือไม่ ครบแล้วหรือไม่ อะไรคือครบแล้วหรือไม่ โอเคครบแล้วล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ไปต่อกันที่ภารกิจอ้าวมันให้โดดมันทำไมเนี่ย ลุยโอ้ยติดตลอดเลย โอ้ย ไป
There's the river of lava.
นั่น ไงล่ะ
Use Zuma's water power to cool down the lava.
แม่น้ำลาวาใช้พลังของซูมาในการทำให้มันร้อนน้อยลงหน่อยนะให้มันเย็นลงหน่อยนะ มาซูมา พร้อมไหม แน่นอน เล็ง ยิงอ๋อค้างกดค้าง ปูด โอ้โหมาแล้วครับ พลังคลื่นเต่าสถานฟ้าคลื่น หมาสถานฟ้านั่นเองตอนนี้
Well done!
ไปคลื่นหมาสถานฟ้าเปียง โอเค
Well done!
ดูเหมือนลาวาจะไม่ไหลเพิ่มแล้ว
Good job!
เยี่ยม มาก
You helped stop the lava.
ต่อไปต้องหยุดลาวาซะเอเวอเรสต์
Now help Everest use her icy breath.
ใช้พลังลมหายใจแห่งหิมะเอาแห่งน้ำแข็ง จัดการได้ทีนะ
Cool the lava.
โอ
Use the left stick to move Everest and cool the lava.
้ โอ้มันเย็นขนาดนั้นเพราะฉะนั้น เราก็คือเอาน้องเอเวอเรสต์วิ่งได้เลยสินะ โอ้วิ่ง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 อุดรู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  อุดรูอุดรูอุดรูให้มันเย็นลงซะให้มันเย็นลงซะ วิ่งต่อแผ่นวิ่งต่อแผ่นปึ๊บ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 ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว โอ้โหลมหายใจสดชื่น น้องเขาลมหายใจสดชื่นจริงๆ โอ้ เรียบร้อยบล็อกทางให้เรียบร้อยเยี่ยมไปเลย
Incredible! Stop the lava!
หยุดลาวา ได้แล้วนะ
Marshall and Rubble can now safely continue.
ต่อจากนี้ก็เป็น งานของมาเชลและดับเบิลแล้วล่ะ
Let's go!
ไป ไอ้หนุ่ม ขอยืมมือนายหน่อยนะมาเชล
Marshall!
พ่นน้ำซะ
The road is getting hot. Use Marshall's water cannons to cool the rock and get through.
ถนนมัน ร้อนมาก เลย ใช้พลังน้ำในการหยุดมันหน่อยนะ ได้อยู่แล้ว ขวาบนล่างซ้ายขวา บนล่างซ้ายขวาบนล่างซ้ายขวา บนล่างซ้ายขวา บนล่างซ้ายขวาจบไหมบน เยี่ยม ไปกันต่อ เราเหลือหนมหมาอีกไม่กี่อันที่เก็บแล้วเดี๋ยวภารกิจเราคือทำอะไรนะ ลืมไปแล้วแฮะ ภารกิจหลักคือเก็บหนมหมาภารกิจรองคือช่วยเหลือคนอื่นนะครับตอนนี้ เอาดับไฟหน่อยอบู เย็นฉ่ำ เรียบร้อย 450 อันแล้ว น่าจะเหลืออีก150เหรอเยอะจังเลยนะ บึกบึกโอเค ไป บุกบิ๊กบุกบิ๊ก เอาดับร้อนกันหน่อย บนล่างซ้ายขวาบนล่าง ปึ๊บ นะครับตาม pattern ไปเรื่อยบนล่างซ้ายขวา บนล่างซ้ายขวาดูเหมือนว่ามันไม่ต้องขยับเร็วมันก็ไปตามจังหวะมันอยู่แล้วนะอ้าวเลี้ยวผิดล่างซ้ายขวา หรือจริงๆกดยังไงก็ได้แฮะ เอาเกิดการแปลงร่างขึ้นมาอีกแล้ว ยกหินหลบสินะ ไป อ่ะกดรัวๆ โทษโทษลืมตลอดเอาแล้ววะ พลังความแข็งแกร่งนี้แล้วดันหินออกไปซะ ผัวโอเคเปิดทางเรียบร้อยลุยต่อ สามารถแปลงร่างแล้วก็กลับร่างแปลงร่างแล้วก็กลับร่างได้ชิวๆเลยเนาะหมาพวกนี้นี่สุดยอดจริงๆ เฮ้ย นมหมามันซ่อนอยู่ ฮึบ ฮึบ โอ้เยี่ยม 500อัน
Congratulations! You got all the pop treats!
เท่านั้นเองรอบนี้ ไปต่อเลยอย่างนี้นั่นไงล่ะ
There they are! It's very hot, so you must get them out as soon as possible.
เห็นไหม มันร้อน มากเลย ต้องรีบเอาเขาออกมาให้ได้นะ โอ้ยแมนดี้และครอบครัวอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
Marshall's water cannons aren't enough.
ดูเหมือนว่า
You need something to cool it faster.
น้ำของมาเชลจะไม่พอแล้วเนี่ยต้องการอะไรที่มันทำให้เย็นเร็วกว่านี้นั่นไงล่ะ
You need Everest's mighty freeze power.
ต้องใช้พลังของเอเวอเรสต์แล้วล่ะ เอเวอเรสต์แปลงร่างโอ้โหหมาสไลเดอร์ หมาใส่สไลเดอร์ไงล่ะ หมาใส่สไลเดอร์วิ่ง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  วิ่งวิ่งลมหายใจสดชื่นกันไป ลมหายใจสดชื่นกันไปปึ๊บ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  ปึ๊บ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  เรียบร้อยมาแมนดี้ ลงมาเร็ว ได้ลงแล้วได้ลงแล้วพวกเราได้ลงแล้ว
Mission complete!
ภารกิจ เสร็จสิ้น
Mandy and her family are safe.
แมนดี้กับครอบครัวปลอดภัย และเราก็ได้หนมหมาครบซะด้วย โอเคจบไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในภารกิจหน้าบายบาย